อันใดลูก
เราที่อยากบังแค
ใส่ แขว่าให้ขึ้นมาลูกแขลงไปแล้ว
ใช้เรื่องไปใส่
แขลงไปในน้ำลูก ปะ
อยากลงแม่น้ำ
หืม
อยากลงแม่น้ำ
คิดอยากลงในน้ำจังไดลูกแข ย่านแข
มันปลาคอบ่กินปลาคอตัวบ่ยังไง ปลาขนาดปลาคอตัวบ่ใหญ่แขยังบ่กิน หันมาแล้วมาแล้วมาแล้วแขมาแล้วมาแล้ว ไปมาแล้ว
มึงอีแขมึงอีแขแล้วลูกเร็ว
ใส่
มันเดอยู่ในน้ำพูนอยู่มันผุนลูก สัญญาณอินเทอร์เน็ตบ่ดีไหม บ่ชัด
พุ่นย่างไปหม้องท้ายถังขยะพุ่นสิเห็นไกลๆ
เห็นบ่ยายใจ
นี่นะ
เออแค่น้อยตัวนั้น
โอ้นั่นน่ะ
ยังไงมันมันบ่ทันโกง
จระเข้น้อย
ดีใจมากที่แต่ว่ามันดีเด้อ ยังไม่
เขียน้อย
คุณนึงอ่ะ กินหนาอยู่บ่
มีอยากโตเดี๋ยวนี้
พูดไปอยู่
อย่าอย่าอย่าไปเด้อลูกเด้อ
ไป
จะไปโยน
ใส่แค่
ยึกยึกยึกอย่ายึกไว้หมอเนี่ย
ใส่แค่
พูนลูกเห็นแต่หัวพุ่น
อันเดียวนี่เดียว
ไอ้คิดมันมันปัดใจเร็ว
จระเข้
อันเดียวเห็นแตะหัวน่ะ ใกล้ไปไหนว่างใดอ้าปากแข้งครับของรถ
ไอ้ที่มันเห็นบ่
เห็น
นั่นน่ะเห็นบ่
มีอยากโตเดี๋ยวนี้
เพราะว่าเจ้าก็เห็น
ที่ใจคือบ่เห็น
ฮะคิดเห็นบ่
แม่เป็นเงินเงินใส่บาตร
ตอนแค่มึงมึงคือว่าเห็นกู
มึงก็มาเห็นกู
จระเข้มันก็
นั่นเดียวหัวมันน่ะนั่นนั่น เห็นบ่
ดูร้อยพาไปด้วยอยู่
รอจีจอ
บ่กัดดอก
รอยตีมือ บอกไปกลัวมึง
เนาะมากิน
ไปลูกป้าไปให้อาหารปลาไปลูกป้า
พูดของน้ำไหมห้อง
เชี่ย
ไปฮี
มามาเว่าบ่มวนเด้อลูกมามามา
กิน
ไปไปเฮ็ดบุญลูกป้าป้าไป มาจับมือแม่เร็ว
แล้วคนดีแล้วปาคิดจะไปบ้างป้า
ๆไปไปไปให้หัวอาหารปลาไป
ไปแล้วปาคิดแค่
ไปแล้วเด้อบอกอีแขซั่น
ไปแล้วอีเหี้ย จระเข้จระเข้มึงก็มาเห็นกู
<laughs> จระเข้คือว่าเห็นกู
ไปหาพี่พี่ปลา
ไปปลาเต้าอยู่ทางไหนบ้าเนี่ย
ทางไหนขึ้น
ไปโบพาไปหาอาหาร
เลี้ยวนี่สิเลี้ยวขวาเพีย
สวัสดีค่ะ
โอ้ยบอกลาคุณทองเด้อ
โอ้ย มาแบบหนาสุดมาก
เริ่ม
พาลูกไส้มาเฮ็ดบุญวัดเต่าใหญ่อำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิ
ฟองก็ได้เนาะ
ฮ้อน
แม่อันนี้อะไรเนี่ย โอ้อะไร โอ้ยอย่าเพิ่งลิงแด้
ย่างดีๆลูกชิลม
ลิงแด้ ลิงแด้
ลอยตำเขาวันรวมทวนเด้ เห็นบ่ ไปตามเลย ใส่
โบเห็นหน้าเฟซบ่
ขึ้นเดียว
หน้าเป็ดอย่างเบิ่งผ่ามานี่
บัวโบอุ้มนั่งโบ
เห็นไหม
ให้โบอุ้มลูก
มานี่มานี่
คุณย่างไปโลด
โอ้แต่ดูคน
มาสอคุณบัวไล <laughs> ภาพบ่
ไอ้ลูกจะว่า
จำเลยนะ
อิหยัง
ใช่ลูกแม่มันเป็นเจ้าแม่นาคีก่อนพรเจ้าแม่นาคีก่อน
จับเอาหลานนะยาย
เจ้าแม่นาคี เอาเอาไปเจ้าแม่นาคีน้ำเขาเลยเร็ว
<laughs> มันสิล่มเด้
ตัวหมูหมกมือว่ะ
โทรศัพท์มา จะถ่ายให้
นี่เขียนจังไหนเธอ อนาคอนดา
เขาเรียกงู
เจ้าแม่นาคี
นาคินเกิดปีงูตะลูกนาคินก็ต้องนับถืองูตะลูก
แม่คีกินกิน เจ้าแม่นาคี
จะไปหาไอเบล
ไปหาไอเบลให้ยัง
เรียกเตาอ่ะตายแล้ว
เอาบักอันนี้สร้างบอก เอาทายแม่ไผสิทายก็แย่งกันอยู่ โบแล้วก็สิเข่ากับบ่เข่าได้ยึกยึกยักยักคักคักอยู่
ให้ไปทางไหนบ่
สิอยู่จังใดเนี่ย นี่ดิ
นั่นแหละ
เห็นไหมบ่ขอพรเจ้าแม่นาคี ดิ ขอพร
<laughs>
นี่ได้อยู่กวนบ่
เจ้าแม่นาคีโบอยากได้ผัว <laughs> เอาผัวให้โบจะคนแน่
ดีกมัน
กล้องคือประสาทโบ
แม่งนี่ลาอยู่
เนี่ย
บ่
เข้าใจไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอากล้องตัวนี้กับถ่ายทอดสดอยู่
ยาเฝ้าขอพรจากเจ้าแม่นะคีก่อน
อะ เอาเอาคือขึ้นไปจังสั่นลูกยายนางไปเอาร้านนะยายนาง
เอาแล้วนะ
หนึ่ง
อยู่ตายไปน่ะ
สองสาม
ไปเวลายืมมั้ง
หนึ่งสองสาม
แม่เบิ่งเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่ง แป๊บหนึ่งโอ้ย
เขาแห้งอยู่กูว่าตัวที
อ่ะอ่ะอ่ะหนึ่งสองสาม อ่ะพอ
เดี๋ยวมาพี่
มาโบท่ายให้กูนะ
โอ้
กูจะ
อยากเห็นเจ้าแม่นาคีน้ำเขา ใส่เต้าลูก
ตายแล้ว
มามีผุ่นผุ่นเต้าอยู่ผุ่นจังหลายลูกไปไปเบิ้งเต้าผุ่นไป
อยากเบิ่งชัดไหมพี่
เอายัง
มันออกมา
อึ๊บอ่ะ ค่อยๆย่างลูกค่อยๆย่างสิล่ม คินมันสิล่ม
ไหน
ไหน
เนี่ย
ย่างดีๆเด้อ
ไอเอ็กไอ
ล่มล่ม
เห็นบ่
ไอ้ลูกบัง
เป็นหยัง โอ้กระต่ายบ่ลูก มาแม่อุ้มมา
มันต้องกูนี่
ครับครับ อึ๊บ
แต่นกโกนดอกนกที่แจ้งงูน่ะ
เห็นบ่ เห็นบ่
มันใส่ใส่เตา
กระต่ายลูกว่าเป็นเต่า
งูตะเภากะ
มันจะกระต่าย กระต่ายตัวนั้นมันนอน
ไม่รู้ใส่เตา
ครับ ปุ่นเต่าอยู่พุ่น
นอน
บ่บ่หลายคน
ฉันอยากบัง
ไปไปเบิ้งเต่าน้องอยากเบิ้งเต่าเบล
นาคินนาคินเบิ่งบักสตังค์ยายใจเป็นแบบนี้ล่ะเบลเบลนี่ล่ะบักสตังค์เป็นจังซี่เด้
กระต่ายอ่ะ
เออบักสตังค์
ที่อยากไปบ้างนั่น
เบิกอะไรอย่าง
เอาเอาเอาผักให้เทผักให้มันเนี่ยเอาถุงไว้
ปุ่นเขาให้เต่าสันดอก
ให้กระต่ายหั่นเนี่ย
มันไม่เต่า
เมื่อยบ่
มวย
เมื่อยแล้วนะคินนั่น
เอดเอดเอด
อึ๊บเบิ้งแม่อุ้มดีๆ
โอ้ยใจยาก
โอเคจะย่างโอเคโอเค เฮ้ย
ไปบางน้ำ
คินจะย่าง ย่างดีๆมันจะล้ม นั่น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  คินอย่าแลนลูกอย่าแลนค่อยๆลงไป มาจับมือแม่เร็ว มันจะล้มมันจะล้ม จับมือแม่
จับหนัก
ผีเต่าอยู่ผี
จับหนักบ่
นกอ่ะ
นกที่นาจับหนักบ่
จากแล้วพ่อบ่เคยจับ
ไป
ยัง
ผีเต่าอยู่พี่ลูกอยู่พี่อยู่พี่ย่างพี่
พวกนี้เป็นเหมือนที่ไอ
อันเดเต่า เต่าตัวเบลิ่มเลย พี่พี่พี่มาพี่นะระวังขี่กระกือแล้วลูกขี่กระกือ เห็นเต่าปะ
ไม่ใช่ว่าเนี่ย
แท้เต่าแท้เหรอครับ ไม่ติดมัน เต่าเต่าเต่า พุ่นไปเบิ้งทั้งพุ่นลูก เบลอุ้มน้องไปยืนเบิ้งเนี่ยเบล
บีแล้วชิน
ระวังน้องตกลงไปเด้อ เต่าใหญ่
สวัสดี
เบิ้งน้องเด้อเบล มันบ่ตายดอกมันนอนสั่นแหละ
เอามันเข้าใจ
อันใดลูก มันบ่ได้ตายตัวลูกมันบ่ได้อันออกมา
เห็นไหม
ตัวใหญ่ลูกตัวใหญ่ กัดเด้อ <laughs> ถึกใจ
ไปเมืองไม่เป็นกันมือ
แล้วชินมาพี่อีกแล้วแล้วชินโอ้แล้วชิน
เบิ่งน้องหน่อยเด้อ
ก็คือกันแล้วเจ้าที่มึง
อยู่นี่บ่มีดอก
มันลงมาพี่ไปแล้วเนี่ยปะนก
อืม มาลูกมามา
เต่า
อู้น้ำขึ้นตัวนี่ ไปทำไมหัวอาหารปลาไปลูกปะ
หัวใจ ไปบังแผล ใจจ๋า
นี่เป็ดเป็ดชิ้นเป็ด ชิ้นเห็นเป็ดบ่
เต้าแท้เต้าปลอม
เต้าแท้ละเนาะ
ตายแมงวันตอม ฮัลโหล
โอ้ย เต่าอย่างออกไม่แพ้ คุณบัวไหลวะติ
เราเรียกแม่นะ
ไม่งั้นสิเบิ่งตัวนั้นตัวมึงไงเลยบ่ตาย
เออ
พักไปก่อนนกอันนี้ ชิ้นมาพี่แล้วชิ้นมันนกน้ำไอ้ตัว
คนกินนี่ฮะคนกินยังเด็ก
ตัวใหญ่มาก โบโบเบื้องน้องเลยเด้อ ไปจับรังเขาเขาย่างมาหาเราน่ะ
เออค่ะโอ้ยโอ้โอ้มาตายแล้วบุ เป็นกูมัน ตัวมาว่าเต้าอ่ะ เป็นตัวนั่นบ่ นี่ นี่นี่ตัว เห็นมีตัวน้อยบ่ล่ะ นี่ผู้บอกอ่ะ
อืม
ว่าพอมันน่ะ เจ้าแม่
ไปแล้ว
อาบ
ไปบังแผล
ตักเป็นเกะเกะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวแท้บ่น่ะ
โตแท้ละเนาะ เอาตัวนั้นคือตัวใหญ่แท้บัดนี้
จับคอ
<laughs> เจ้าพ่อเต่าบ่
เจ้าแม่แล้วบุ
เหลือแม่แล้ว
มีแฮง